สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนจตุจักรนะครับ สำหรับคลิปจตุจักรที่ผมลงเอาไว้นะครับสองคลิปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมลงตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็เดี๋ยวสามารถเข้าไปกดลิงก์ดูได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแนวการเดินเที่ยวชิลๆแบบผมนะครับก็ไม่ควรพลาดที่จะชมคลิปจตุจักรนะครับสำหรับคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชมนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมคิดว่านะครับมันน่าจะเป็นประโยชน์มากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปของผมนะครับแล้วก็จะดูบรรยากาศภายในด้วยว่าบรรยากาศภายในสวนจตุจักรในตอนนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับก็เปิดทำการทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับซึ่งโดยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับจะเปิดเต็มวันนั่นเองนะครับตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนเลย สำหรับใครที่ชอบเดินตลาดนัดจตุจักรตอนกลางคืนนะครับแบบผมก็สามารถมาได้นะครับวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะครับ สำหรับโซนอื่นๆนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาว่างๆนะครับมาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสหน้านะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปจตุจักรคลิปเต็มนะครับก็สามารถไปหาดูได้ที่ช่องเที่ยวกัน Let's Go on a Trip ได้เลยนะครับซึ่งจะมีคลิปเต็มที่ผมลงเอาไว้แล้วนะครับซึ่งจะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆที่ต้องการเดินทางมานั่นเองนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถกดดูคลิปของผมได้นะครับในมุมจอขวาบนนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และชอบนะครับ คลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนนะครับและพาไปดูอะไรนะครับกดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับ คลิปใหม่ที่ผมลงนะครับเพื่อนๆกดกระดิ่งแล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนทุก คลิปด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอทิ้งท้ายไปพร้อมกับบรรยากาศในสวนจตุจักรแบบชิลๆสบายๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ